ไป พูดแต่แม่
ตั้งไว้ก่อนนะ
เอาไปแลกมาหรือยังลอตเตอรี่
ไปแลกมาแล้ว ไปจ่ายค่าทุเรียนไปแล้วสองแพ็ค
ฮะ
ไปสั่งทุเรียนเข้ามาสองแพ็ค
แพ็คเท่าไหร่
แพ็คละยี่สิบปอนด์
โอ้โห
มันพูดยากนะ เรปซี่เหรอ
ดอกที่เขาเอาไปทำน้ำมันอะ
เรปซี่มันชื่อเรปซี่
เออ
โอ้ยทางไปบ้านแสงเยอะแยะเลย
มาร์ค
ไปทำเล็บไหมล่ะ
มาร์คมาร์คบอกว่า มาร์คบอกว่าอะไรนะ ฉันไม่ถ้าเธอจะไปเธอไปถ่ายเองตั้งกล้องเองถ่ายเองเลยนะ
อืม
เพราะว่าฉันเข้าไปน่ะ
นางแพ้ใช่ไหม
จะเออแพ้เกสร
อืม ก็เดี๋ยววันไหนว่างๆไงพาไปนี่กำลังบานเลยตอนเนี้ย แต่ว่าต้องหาที่จอดนิดนึงเพราะว่า ไม่แน่เราเราอาจไปทางนี้เราอาจจะเจอก็ได้ เพราะว่า ฝั่งทางนู้นแสงไม่แน่ว่าไม่แน่ใจว่ามันมีอันนี้หรือเปล่า
อืม <laughs> ไอ้แสงเนี่ย
ฮะ
ถ่ายทอดสดแล้ว อ่า
<laughs> เราไปเก็บเรากำลังจะไปเก็บกระเทียมกันเราพูดเรื่องกระเทียมกัน พี่แมวเคยกินหรือยังกระเทียมป่า ฮะ
แสงเคยดอง ปีไหนที่แสงมาให้พี่อ่ะใช่ไหม
อ๋อแสงเคยดองใช่ไหม
แสงดองครั้งหนึ่งแล้วแสงแสงมาแบ่งให้พี่อ่ะ
เออ อ๋อ
โอ้โห
อันนั้นอันนั้นมันเป็นไอ้ผักเสี้ยนป่าเปล่าหรือว่ามันเป็นกระเทียมด้วย
เอาผักเสีย ไม่รู้แสงมาให้พี่
แสงจำไม่ได้แล้วว่าแสงดองทั้งสองอย่างหรือเปล่า
โอ้เปิดทีนึงแม่เจ้าเว้ย
ทำไมอ่ะพี่มาร์คถึงกับ
ผัวบอกว่า มึงไปกินข้างนอกบ้าน
ไม่ได้บอกให้ตบปากเข้าอายุตัวเองเลยถ้าพูดอย่างนั้นน่ะ
มันกลิ่นแรงเนาะเออใช่กระเทียมกระเทียมพอเปิดออกมากลิ่นแรงมาก
ใช่ใช่ใช่
กลิ่นแรงแรงมาก อยากไปเก็บเห็ด
เดี๋ยวให้เก็บเห็ดเราไปเก็บเห็ดเดี๋ยวแสงก็พาไปเก็บเองพี่แมว เราจะทำ YouTube กัน
อยากไปเก็บเห็ดแล้วอ่ะเดือนไหนนะใกล้แล้วนี่
เดือนตุลาพี่ อีกหลายเดือนอยู่ ตามแต่รถไฮเวย์อยู่นี่ล่ะ เอ้า รถ close ahead ตายละ มีหน้าเราไม่มีรถออกมาเลย
นี่ไง
อ้าวมันก็มีออกมาอยู่นะ
มี อ๋อมันมันมันทางนี้หรือเปล่า
อันนี้นะคะ เราถึงเอ็กคิงตันแล้วนะคะ อ๋อ ปิดอยู่ตรงนู้น
โอ้ดอก เขาเรียกดอกอะไรเนี่ยดอกซากุระเหรอ
สวยเนาะ นี่เรากำลังขับรถเข้า
นี่ไงแสง
มาถึงป่าแล้วนะคะ อ่า ไอโฟน สิบสาม ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าไปในป่ากระเทียมนะคะ เอ๊ะแสงกดล็อกรถหรือยังพี่มา
คนหนึ่งใส่เสื้อไปสามสี่ตัวนะ คนหนึ่งใส่เสื้อบางบาง
อู้รถมา
โอ้ยแล้วพี่เรน พวกมึงมาทำอะไรกัน อุ้ยนี่ไง ดอกกระเจียว
นี่นะคะดอกกระเทียมป๊าดมันเริ่มบานแล้วพี่แมวมีดอกกระเทียมต้นกระเทียมด้วยเนี่ย
ไปว่ายน้ำกันเถอะ
โอ้ยหนาวแล้วอ่ะ นี่นะคะต้นกระเทียม มีต้นกระเทียมด้วยอ่ะ มีต้นไอ้นี่ด้วยอ่ะต้นไอ้กระเทียมป่า วันนี้ทำไมแดดไม่ออกเลยอ่ะ อันนี้ต้นผักเสี้ยนป่า ดองกินเหมือนผักเสี้ยนบ้านเราที่เมืองไทยเลยนะคะ ป้าแมวแผนกเก็บ คุณแสงแผนกถ่าย
อุ้ยมีแต่ดอก มีแต่ไอ้ อวบๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
เก็บเก็บเก็บ แสงไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา เพราะฉะนั้นพี่แมวเป็นคนเก็บ
ไป ไปต่อเลย
เก็บอีกนี่ไง เนี่ย นี่
โอ้ยเดี๋ยวที่เอาที่ใหม่อันนี้มันยอดมันไม่ไม่ไม่นี่เลยอ่ะ
นี่แหละยอดแบบนี้แหละแบบไอ้นี่อร่อยพี่แมว
ใช่ไหม
เขาเรียกอะไรเอาดองกินอร่อย เพราะว่าถ้ายอดที่ว่ามันสั้นๆยังไม่มีดอกอ่ะแสงว่ามันไม่ค่อยกรอบอ่ะพี่
ใช่ไหม
อืม
อุ้ย ดัง ดังแคกแคกแคกเลย
นั่นน่ะนั่นน่ะเอาได้ที่พี่แมวจะเด็ดเมื่อกี้
มันดอกมันไม่อวบอ่ะคิดว่า เอาไปดองไม่กรอบ
กรอบ เชื่อดิ มันก็เหมือนแช่อยู่ในตู้เย็นแหละแหละไอเนี่ย เพราะอากาศมันหนาว
ไม่กล้าไม่กล้าเก็บที่มันเตี้ยเตี้ย
ไปไป พอพอพอ
กระชิริมาหมา
กลัวใช่ไหม อันนี้คือดอก บลูเบล บลูเบลนะคะ
เฮ้ย
นี่นะคะ เต็มป่าเลยดู
เขาเรียกดอกอะไรเนี่ย
อันนี้บลูเบลพี่แมว
บลูเบลใช่ไหม
อือฮึ ต้นไม้ต้นใหญ่
เป็นประเทศไทยจะเหลือไหมคะ
เป็นบ้านเป็นบ้านเราโดนตัดไปหมดแล้ว
เป็นประเทศไทยจะเหลือเหรอคะ
แสดงว่าไม่เหลือแล้วพี่
โอ้ยไม่หล่ะข้างในเต็มเลย
ใช่ เดี๋ยวไปตรงนู้นเยอะกว่านี้อีกพี่
จะไปถึงที่เขาถ่าย
อืม ถ่ายแล้วไปเรื่อยๆ จริงๆอยากไลฟ์ดีนะ แต่พอดีมันไม่มี ไม่ค่อยมีสัญญาณนะแสดงว่า
ไม่มีสัญญาณ
อืม
ไอ้ถ่ายวิดีโอไว้ใช่ไหม
ใช่
สัญญาณจะเยอะอยู่นะ เป็นไลฟ์สด
ต้นไม้สวยเนาะ อันนี้เหมือนต้น โอ๊กเหรอ อาจจะเป็นต้นโอ๊ก ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ไม่รู้จัก นู้นนะคะ ถ้ามองขึ้นไปทางนู้นจะเป็น
นี่เรามา
บลูเบล
เที่ยวป่ากันนะคะ โอ้ ร่มรื่นนะคะจะประมาณเอง เข้าป่าค่ะ ฉันเดินเข้าป่าอะไรนะเพลงอะไรนะแสงร้องเพลง
เราไม่เป็น
ดูดูเส้นทางเดินเข้าป่านะฮะสไตล์สไตล์ของเขา
<laughs>
โอ้ย เดินเข้าป่า โอ้ยดอก
ดอกอะไรสวยเนาะสีเหลืองเนี่ย อ๋อ ก็ไม่รู้หรอกว่าดอกอะไรแต่สวย
สวยสวยดอกไม้ก็สวยนะคะ นี่คือป่าป่าเลยก็จะเป็นจุดนะก็ ประมาณนี้
วันนี้ไม่ได้พากุชชี่มาด้วย พากุชชี่มากุชชี่มันก็วิ่งเลี่ยราด
เฮ้ยไม่จูงเด้อ
นี่นะคะ ดอกกระเทียมอันนี้ยังบานอยู่ เอ้ยอันนี้ยังไม่บาน
ไม่ไหวหรอกที่ที่มา
เดี๋ยวเราข้ามสะพานกันนะคะ
ดูสะพานนะคะ
นี่ไหมอะที่แสงเคยมาเก็บ
จะไปตรงนี้หรือว่าข้ามสะพานไป
มาทางนี้ก็ได้พี่แมว
ที่มาดงตรงโน้นน่าจะชอบแล้วจะเยอะกว่านะ
หืม ฮะ เก็บตรงนี้ก็ได้ยังไม่บานเลยอ่ะพี่
โอ้ยถึงแล้วค่ะนี่ค่ะปากกระเทียม
ตรงกระเทียมนะคะ
กระเทียม
กระเทียมป่า
เทียมป่าค่ะ
Wild garlic นี่แหละเดี๋ยวเราเก็บแถวนี้แหละพี่ เพราะว่า ดูทรงแล้วไม่ค่อยเป็นที่ผู้คนเดินผ่านเท่าไหร่ เก็บข้างในในนี่นะคะกระเทียม
อันเนี้ย ต้นอันเนี้ยมันมันมันเจ็บไม่ใช่เหรอแสง
ใช่อย่าถูกมันนะ
ถ้าโดนอ่ะเจ็บมากเลย
อย่าถูกมันนะ
แล้วเขาเก็บดอกยังไง
อ่ะ พี่แมวเลือกเก็บเลยค่ะ เดี๋ยวน้องเป็นคนถ่ายวิดีโอ
โอเคค่ะ อันนี้นะคะเขาเรียกดอก กระเทียมป่านะคะ ขออนุญาตเก็บกระเทียมป่าก่อนนะคะแล้วก็จะมา
นี่นะคะ
ร้านมาชมกันอีกที โอ้ดอกอะไรอ่ะสวยอ่ะแสง
หืม
ดอกสี
สีเหลืองๆใช่ไหม
เขาเก็บยังไงไว้แสงยังไม่ได้บอกวิธีเก็บ
เอานึกว่าเก็บเป็น
เขาเก็บไปแล้วอ่ะ
ฮะ
เขาเก็บอันสวยๆกัน
โอ้ย นี่ไง นี่ก็สวยมาดู มา ต้องบอกวิธีการเก็บ นี่นะดอกกระเทียม เราก็จะเลือกเอาที่ดอกมันเล็กๆ แต่นี่รู้สึกว่าเหมือนมัน
มันใหญ่ไปแล้วใช่ไหม
มันก็โอเคแหละพี่แมว มันก็ยังกินได้ แต่ว่ามันใกล้จะบาน
ไหนดอกดอกยังไง
เนี่ยค่ะ พี่แมวก็เลือกดึงเก็บเลย นี่ ปุ๊บดู
อ๋อเอาดอกเล็ก
ดอกเล็กๆก็ได้ ดอกอย่างนี้ก็ได้ ที่ว่ามันไอเนี่ยพี่ นี่นะคะ
ๆโอ้ยกูนี่เนาะ
อะไรล่ะ เราก็ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา เลือกเก็บเลยค่ะพี่แมว หาที่ลงเจอยัง
หาที่เรา
อันเนี้ยผัดกินเหมือนดอกหอมเลยพี่อร่อยมาก พี่แมวเคยกินหรือยัง
ไม่
ฮะ
ไม่เคย
ยังไม่เคยกินจริงเหรอ
ใช่
แสงยังไม่เคยพาพี่แมวมาเก็บใช่ไหม
ครั้งแรกในชีวิต
โอ้ยตายละ ครั้งแรกนะคะ พาผู้สาวมาจากเมืองไทยมาเก็บดอก กระเทียมป่าครั้งแรกนะคะ <laughs> มาไฮโซมากค่ะพามาเข้าป่านะ
เก็บก็ไม่เป็นวันนี้
<laughs> นี่
เก็บยังไงวะ
แสงได้แล้วเนี่ย
แสง
นี่
แบบนี้เหรอแสง
ใช่ใช่นั่นแหละพี่มา
เฮ้ย นั่งลงไปชั่วโมง <laughs> ดอกเดียว
นี่ค่ะนี่นะคะ เก็บเลยพี่กอหนึ่งมันก็มีตั้งอุ๊บกอหนึ่งมันก็มีตั้งหลายดอก พี่มาก็เลือกเก็บเลย นี่ ถามว่ากินเก่งไหมเหรอ
ไม่เก่งค่ะ
<laughs> กินไม่เก่ง เดี๋ยววันนี้จะไปทำสเต็ก เดี๋ยวจะเอาไปผัดให้พี่เวน เอ่อกินกับสเต็กดู ลองทานกันสเต็ก ที่บานๆแล้วก็ไม่ต้องเอาพี่แมว จริงๆแล้ว มันก็โอเคอยู่นะ จะว่าไป มันยังไม่แก่มาก ยังกินได้อยู่ นี่นะคะ
หาเจ็บโอ๊ยเจ็บ
ไปดูพี่แมวเก็บนะคะ ดูป้าแมวเก็บ บางทีกอหนึ่งเราก็เก็บได้กำกำใหญ่ อันนี้คือเนททัลนะ ถูกแล้วโดน
เจ็บ
เจ็บเลยแหละ จะทำให้เราคันๆดอกอวบๆเยอะแยะทำไมมานั่งเก็บอยู่ตรงนี้
เหมือน เหมือน
มาเก็บกอที่ใกล้บาน <laughs> ป้าแมว
เหมือน ก็บอกว่าเก็บไม่เป็น
อ่ะ
เก็บไม่เป็น
เนี่ยพี่แมวเอาไปผัดเหมือนผัดไอเนี่ย ผัดดอกหอมมาพี่
ทำแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
นี่มันจะบานแล้วล่ะ
ได้ก็กินได้อยู่
ผักเสี้ยนนี่ก็อุ้ยแสงเจ็บมือว่ะ
อืม
มันเดียดมือ
ก็โดนเนาะ
ไปเก็บผักเสี้ยนมันจะดีกว่า
ผักอันนี้กินอร่อย เดี๋ยวกินอร่อยแล้วก็โอ้ย ขนาดไอ้ขวัญมันยังกินแล้วกินอีก ผัดแล้วผัดอีก
โอ้ยชีวิตข่อยบ่เคยเฮ็ดจังได
ไม่เคยกินก็ต้องได้กินพี่ ของมันต้องกิน ของมันต้องลอง มาดูกันนะคะว่าได้เยอะแค่ไหนวันนี้ เอาได้เยอะเลย
เนี่ย
พี่แม่จะไปทำอะไรกินนี่วันนี้
เฮ้ยหน้าบ้านมันสูงมากสูงมากเลยอ่ะ
ฮะ ไหน เอา
นู่นน่ะ
ก็ได้อยู่นะ แต่พี่แม่จะลุยเข้าไปเหรอ มันมีไอ้นี่อยู่นะ เออ
นี่ไง
ไปเก็บสิ
สูงมากเลย
เออ เห็นแล้วเยอะมากเลยอ่ะ อ่ะ พี่จะไปเก็บดอกกระเทียมนะพี่แมว
แหวกเข้ามา
เอ้ยจะไปเก็บต้นผักเสี้ยนป่าพี่แมวเจอ ดอกสวยๆ ไหนดูสิคะพี่แมว ดอกดกมากเลย โอ้ ดอกใหญ่มากเลยอะ
ตูมมากสวยมาก มีใครสนใจนะคะ inbox นะคะ เดี๋ยวจะบอก
inbox มาเลยนะคะ
inbox
ส่งที่อยู่มาเลยเดี๋ยวส่งไปให้เสียค่าส่งไปรษณีย์อย่างเดียวใช่ไหม
inbox มาเลยค่ะเดี๋ยวจะบอกสถานที่ให้แล้วมาเก็บเอง
<laughs>
อุ้ยเนี่ยแสงเห็นไหม
เออเออเก็บไปพี่
ตูมมากเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ย นี่เขาจะกลับบ้านมา
ยิ่งจะกลับบ้านก็ยิ่งมองก็ยิ่งเห็นเนาะก็ยิ่งเยอะ นี่นะคะ เป็นดงเลยนะคะ อันนี้ขึ้นทุกปีนะคะ ขึ้นทุกปี อันนั้นดอกอะไรไม่รู้อ่ะ สวยมากเลยสีเหลืองๆ ทางนู้นนะคะ ไปแล้วได้แค่นี้ก็พอแล้ว
เอาบิกินี่มาเนาะถ้าเอาบิกินี่มาจะไม่เกรงใจเลย
ใช่ไหม จะโยนลงน้ำทิ้งไว้เลยใช่ไหม
เป็นปลาประยูเกยตื้นเลย
นี่นะคะวันนี้เก็บดอกกระเทียมแค่นี้ เดี๋ยวจะไปเก็บดอก เอ้ยไปเก็บต้นผักเสี้ยนป่าต่อนะคะ ไปกันค่ะ พี่แมวหิ้วถุงใหญ่กลับบ้านแล้ว
ไม่เกรงใจเลยนะ บอกไว้เลย มีปลาซาบะไหมเนี่ย
ไปนะคะ ข้ามสะพานรักแสงเงินพี่แมวก่อนนะคะ
สะพานสะพานอะไรเนี่ย
สะพานรักแสงกับพี่แมว
บ้านเราเขาไม่เรียกสะพานรักหรอกบ้านเราก็เป็นแบบสะพานที่เขาทำบุญให้คนตาย
อู้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิ
ให้คนพิการ ไปฝั่งไหน
นี่แหละค่ะ เดินขึ้นไปนี่แหละค่ะ
เนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปเก็บกระเทียมป่าต่อ เอ้ยไม่ใช่
ดอกกระเจียว
ไปเก็บต้นผักเสี้ยนป่าต่อ
เสียนกระเจียวกระเจียว
เอ๊ะ เราไปทางนี้ได้ไหมเนาะ
อุ้ยอันนี้มันเขาเรียกใบอะไรอันนี้แสง
ไหน
ใช่ค่ะใบใบเป็นหนามหนามค่ะ
โอ๊ย ลืมชื่อไปแล้วอะ
ที่เขาเอาทำอะไรนะ
ตอนคริสต์มาสใช่ไหม
เออ
แสงลืมชื่อได้ยังไงเนี่ย โอ้ย คันแล้วไหมล่ะ
เจ็บใช่ไหม
อืม
เขาต้องบอกเขาจะมีใบอะไรนะ ฉี่หมา ขยี้ขยี้แล้วก็
ต้น ต้นหางหมา โอ้ย ในป่านี้ก็เป็นป่าจริงๆเนาะ เดี๋ยวเจอผู้ชาย ถ้าผู้ชายหลุดเข้ามานี่ไม่ปล่อยไปเลยใช่ไหมพี่แมว
ผู้ชายมานี่ต้องจับ
<laughs> กุลสตรีสาวๆอย่างเราสองคนคงไม่ปล่อยให้หลุดมือไปใช่ไหมคะพี่แมว
พี่ให้น้องก่อนแล้วพี่ค่อยตามก็ได้
พี่ไม่ต้องเดี๋ยวน้องทำเอง
ใช่ไหม ถึงพี่พี่ก็อย่ารีบแล้วกัน
อ่ะ นี่นะคะ
ให้น้องก่อน ที่แถวนี้เหรอ
ได้อยู่นะพี่แมว นี่นะคะ เยอะอยู่นะคะ
ไปหาเก็บดอก ว่ามันยังไง
นี่แหละพี่แมวกำลังกรอบเลยอะ อย่าเก็บผิดต้นนะคะพี่แมว นะคะ เก็บเรียบร้อยแล้วได้กันมาเต็มเลย ไหนไม่ยอมให้เราดูด้วยแสดงว่าไว้หลังรถดีกว่าพี่แมวเดี๋ยวมีกลิ่น ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ คุณผู้ชมก่อนว่าเราได้กันเยอะแค่ไหนพี่แมว นี่นะคะ ได้มาถุงเบลิ่ม ฮึบ
โอ้
ไป
รถก็เนาะ
ได้แล้วผูกด้วยพี่แมวเดี๋ยวมันหกเรี่ยรัด
กลิ่นโอ้โหกลิ่น
กลิ่นเต็มที่เลยเนาะถ้าอยู่ในหน้ารถนี่จะยิ่งกลิ่นอันนี้มากอืม
กลิ่นไม่บรรยะ กลิ่นไม่บรรยะบรรยังเลย
ไปสนุกสนานกันไปตามระเบียบนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะแสงกับพี่แมวพี่แมวเซฟบ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายค่ะ บาย
เจอกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวพาไปเก็บเห็ด
ได้หนึ่งแผล
<laughs> โอเคขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย